สวีเต๋อเรียกฉูกุยหงมาเลย
เอ่อขอรับคุยกันในห้องหนังสือเยอะทีเดียว
ดูเหมือนว่าตระกูลซ่ง จะเข้าแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทแล้ว หากไม่กำจัดตัวแปรอย่างซ่งอีเมิ่ง วันน่าจะต้องเป็นภัยใหญ่
องค์ชายส่งอีมั่งนางเจ้าเล่ห์เพทุบายตอนเนี้ยท่านยังถูกนางควบคุมอีกนี่มันเออ
ข้าฆ่านางไม่ได้ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่มีวิธีอื่น บอกฉันเจียงเย่ ให้ข้าได้เห็นคุณค่าของพวกเขาได้แล้ว
คนเขียนบท วิธีหลอมดาบอยู่ที่ไหนกันแน่ ให้เบาะแสกันหน่อยไม่ได้หรือไง จะแกล้งกันแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณหนู คุณหนู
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 คุณหนูท่านฟื้นสิคุณหนู
คุณหนูท่านเป็นอะไรไป
คุณหนู
คุณหนูอย่าทำให้ข้าตกใจสิ
โอ้ ยหยุดเขย่าได้แล้วถ้าเขย่าอีกข้าคงได้ตายจริงๆ
เฮ้ยตกใจหมดเลยคุณหนูนี่ท่านจะทรมานตัวเองเช่นนี้ทำไมองค์ชายเจ็บไปแล้ว
คุณหนูนี่ท่านเป็นอะไรไปถ้าท่านบาดเจ็บจริงๆจะทำอย่างไรบางครั้งแม่ทัพฉูยังกำชับให้ท่านรักษาสุขภาพท่านเป็นเช่นนี้ก็คงปวดใจแย่
จะพูดถูก ชีวิตปล่อยจอยของข้าจะไม่ยอมแพ้เพราะหนานเหิงนั่นไม่ได้เด็ดขาด อิงชิว จะไปเอาสมบัติที่ข้าสะสมไว้ออกมาที คอยดูเถอะ ข้าคนนี้ จะลงทุนครั้งใหญ่แล้ว
ลงทุนเท่าไรก็ไม่มีประโยชน์รีบไปซะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โถ่นายช่างพวกท่านช่วยหน่อยเถอะถ้าไม่ได้จริงๆข้าจะเพิ่มเงินให้อ่ะนี่ข้ามีเงินข้ารวยมาก
นี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินนะแม่นางในราชวงศ์จิ้งนอกจากกองทัพเชียนหวีแล้วการหลอมเหล็กนี้เป็นสิ่งต้องห้ามอีกอย่างพวกเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ปล่อยพวกเราไปเถอะ
นี่นายช่าง ยังไงท่านก็ลองดูหน่อยไม่งั้นข้าเพิ่มเงินให้อีกนะ
โอ้ทำไม่ได้จริงๆแม่นาง
วิธีหลอมดาบนี่เป็นพล็อตที่สำคัญขนาดนี้ทำไมคนเขียนบทไม่เหลือเบาะแสอะไรเอาไว้เลยนะ ถ้าฉันยังหาไม่เจออีก จะต้องถูกนานเหิงหลอมเองแน่ ไปเถอะชิวไปร้านต่อไป
เอ๊ะคุณหนู พวกเราไปร้านเหล็กมาทั่วทั้งเมืองแล้วนะ
โธ่ คิดไม่ถึงว่า กระบี่เหล็กหลอมเป็นกระบี่เหล็กกล้าจะยากขนาดนี้นอกจากเชียนอีอ๋องกับฉูกุยหงไม่มีใครรู้เลยเหรอ งานเก็บความลับของทักษะสำคัญเนี่ยทำได้ดีเกินไปหน่อยละมั้ง
ไปไกลๆเลยกล้าเอาของโจรมาขายข้าระวังข้าจะแจ้งความจับเจ้านะ
นี่ข้าจะบอกเจ้าให้นะถ้าข้าไปขายที่ฉานเจียงเว่มันจะต้องขายได้ราคาดีแน่เอาถุยไม่ซื้อก็ไม่ซื้อสิ
ฉานเจียงเย่เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหญ่ รบกวนถามหน่อยฉานเจียงเย่ใช่ตลาดมืดหรือไม่
ใช่แล้วจะทำไมเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยเนี่ยเดี๋ยวตบคว่ำ
อ่า yes นี่เรียกว่าฟ้าย่อมมีทางออกให้คนเสมอ
บอกคุณชายสร้างความว่าเรื่องจัดการเรียบร้อยแล้วปลาน้อยติดกับแล้ว
ดูสิมีอะไรขายบ้าง อันนี้น่าสนใจ
ขอเลยจะขอทานเรียกกันได้เลยขอรับ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะแม่นางหน้าตาไม่เลวเลยนะแม่นางไม่รู้จักกาลเทศะ
อย่าอย่านะอย่ามารุ่มร่ามนะ
หลอกคุยด้วย
โอ้
เวทไทยเล็กเล็กได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ
คุณหนูนี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเราควรมาไม่ฉะนั้นพวกเรากลับกันเถอะพรุ่งนี้ค่อยนายท่านส่งคนมา
ไม่ได้สิหนานหงให้เวลาข้าทั้งหมดสองวันคืนนี้ข้าต้องหาวิธีให้ได้ ตามข้ามา
ท่านผู้ชมได้ข่าวมาแล้ว เทพท่องรัตติกาลมีลูกน้องมากมายหัวหน้าชื่อหลีสือลิ่ว ว่ากันว่าเป็นยอดฝีมือที่โหดเหี้ยมอำมหิตเรามีคนแค่เดียวจะไหวหรือครับ
วางใจเถอะ ทหารชั้นยอดหนึ่งร้อยนายลอบเข้าไปคืนนี้ต้องระวังหน่อยห้ามเปิดเผยตัวตนเด็ดขาด
ขอรับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ไม่ทราบว่าเออสมาคมฉานเจียงเย่ไปทางไหนเหรอ
ทองสามตำลึง
เตรียมไว้นานแล้ว ขอบคุณพี่ชาย
เชิญขึ้นเรือ
รีบไป
ก็แค่ฆ่าสตรีคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ต้องให้ท่านมาด้วยตัวเองด้วยเหรอ
สตรีสกุลส่งมอบให้เจ้า คืนนี้มีแขกพิเศษ ข้ามีภารกิจอื่น
มีข่าวกรองใหม่เหรอ ต้องส่งคนไปช่วยไหม
ไม่ต้องหรอก วันนี้ในสมาคมมีแขกพิเศษมากมาย จะก่อเรื่องไม่ได้ ข้าคนเดียวก็พอละ ทางเจ้าเนี่ยจัดการแล้วเหรอ
อืม สตรีที่ไร้แรงกำลังเช่นนี้ ต่อให้ติดปีกก็หนีไม่พ้น แต่ว่าเราไม่เคยฆ่าคนแก่คนอ่อนแอสตรีและเด็ก เหตุใดครั้งนี้
จะประมาทสตรีนางนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดเลย
อย่าลืมนะ
ข้ารู้ ลูกสาวผู้มีอำนาจฐานะสูงส่ง ลงมือนอกสมาคมห้ามเหลือหลักฐาน น่าเสียดาย งดงามดั่งบุปผา แต่คืนนี้ต้องมาตายอยู่ที่นี่ละ
ว้าวกว้างขนาดนี้ งานใหญ่เลยนะเนี่ย เข้าถึงทัศน์นี่ สมาคมนี้ต้องรวยมากแน่ๆไปไปไปเข้าไปดูกัน ถ้ารู้แต่แรกว่าในละครไทยมีสถานที่ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็จะอยู่จวนตระกูลซ่งสู้กับหลานหงนั่นทำไมทุกวัน อิงชิงไปพวกเราไปดูข้างในกันไหนไหนดูหน่อย อิงชิงเอาถุงเงินมาให้ข้า
คุณหนูอย่าเลย
จะวางใจเธอเอามาให้ข้าให้ข้าเถอะนะ
ไม่ได้
เอ้ย อะไรของเจ้าเนี่ย
อ๋อ เอ้าแม่นางวางเดิมพันเสือดาว นี่เป็นความกล้าหาญขนาดไหนอ่ะเรียกได้ว่าเป็นยอดคนเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ถามอะไรหน่อย
อืม
ความหมายของเสือดาวนี้หมายถึงลูกเต๋าสามลูกจะต้องได้แต้มเท่ากันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นก็หมายความว่าไม่ว่ายังไงข้าก็เบิกเสือดาวออกมาไม่ได้แล้วใช่หรือไม่
อืมฉลาดมากฉลาด
ไม่ได้หรอกเมื่อครู่เป็นเพราะคนคนนั้นชวนข้าถึงได้โยนถุงเงินเข้ามาข้าต้องเริ่มใหม่
เดี๋ยวก่อนแม่นางกฎของโต๊ะพนันน่ะพอลงแล้วห้ามเปลี่ยนใจเด็ดขาด
พี่ใหญ่กฎมันเป็นของตายแต่คนยืดหยุ่นได้นะ
หากกฎยืดหยุ่นได้คนก็ตายไปแล้ว
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะแทงเราไปก่อนแล้ว
โถ่เอ้ยมีสิทธิ์อะไร เงินพวกนี้ข้าอาศัยความสามารถข้ามมิติมานะ ก็ยังไม่ได้เล่นเลยก็แพ้แล้ว ไม่ได้ ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม อ่ะ เฮ้ย ช่างเหอะ ฉันไม่ใช่ชิวซูเจินซะหน่อยแล้วแต่เหอะ
นั่น
คิดบ้าอะไรอยู่
เสือดาวเป็นเสือดาวอ่ะ
โอ้ยเมื่อครู่ยังเป็นหนึ่งกับหกอยู่เลยนี่
โอ้ยเป็นไปได้อย่างไรทำไมกลายเป็นเสือดาวแล้วล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่จะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยอะ ร้ายกาจ
หกสามตัว ก็ก็ก็ดูไม่ผิดใช่ไหม หรือว่าเทพพนันจะสำแดงฤทธิ์แล้ว ที่แท้ฉันไม่ใช่ชิวซูเจิน แต่ฉันคือโจรุ่นฟ้า ทุกท่านขอบคุณขอบคุณเอามือแล้วเอามือแล้วชิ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 วเร็วเข้าเร็วเข้ารีบโกยเร็วเร็วเร็ว
ใครโกงกัน
แล้วแต่เหอะ
น่าสนใจจริงๆออกคำสั่งไป ข้าจะลงมือเอง
เห็นแก่สตรี จนลืมคุณธรรม
ผู้รู้ใจข้า ก็คืออันหลงนี่เอง
ฆ่านาง ข้าทำเอง
อะอะ ข้าสาวงามเป็นศิลปะอย่างหนึ่งยิ่งเป็นสาวงามที่ผู้ซื้อสนใจด้วยแล้ว ข้าอยากจะเห็นนักว่า สตรีนางนี้ ทำไมต้องห้ามประมาทนักหนา
จำไว้ คืนนี้อย่าให้เอิกเกริก ทดสอบจัดวางกำลังป้องกัน ดูให้แน่ชัดว่าเบื้องหลังพวกเขามีแผนร้ายอะไรห้ามบุ่มบามเด็ดขาด
ถ้าแม่ทัพวางใจได้ เราพี่น้องว่างมานานหวังสร้างความชอบคืนนี้
มังกรซุ่มเดินในตลาดผี เทพท่องรัตติกาลพเนจร
วรยุทธ์ใช้ได้นี่ เจ้าคือหลีสือลิ่วเหรอ
คนตายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้
คุณหนู ตอนนี้พวกเราจะไปไหนกัน
เงินก็หามาพอแล้ว ต้องทำเรื่องจริงจังได้ละไป พวกเราไปหาวิธีหลอมดาบ
วิธีหลอมดาบ
ไปเถอะ
เอ๊ะ
แซ่บจริงๆ
ทุกท่าน วันนี้พวกเรามารวมตัวกันที่ฉานเจียงเย่
นี่จะเริ่มการแสดงแล้ว
ข้าแอบเอาของเล่นใหม่มาจากชายแดน
ไม่ต้องรีบหรอก
ซึ่งเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลย รับรองว่าทุกท่านนั้นไม่เคยเห็น ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเหรียญทอง มีนายท่านชอบหรือไม่
เลิกโม้ได้แล้วข้าอยู่ในเมืองหลวงมาหลายปี มีของดีอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
ครั้งนี้ ไม่เหมือนกันนะ
เปิดมาเลยเปิดมาเลย รอดู
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย มันจะเปิดแล้ว
ไหนดูสิ
โอ้โห สาวงาม
ธรรมดาไม่ธรรมดา
นั่นนะสิ
สวยงามอะไรเช่นนี้เนี่ย
เป็นสาวงามมันเนี่ย
ดูสิดูสิเนี่ย
นี่ นี่จะทำอะไรอ่ะ
คุณหนูไม่รู้เหรอ นี่คือนางระบำที่จับกลับมาจากชายแดนหลายปีก่อนอยู่ในเมืองหลวงแต่หลังจากที่กองทัพเชียนหวีแพ้ตลาดชายแดนปิดลงสินค้านี้ก็หาได้ยาก
สินค้า สินค้าเหรอ
เจ้าค่ะ
คนจะเป็นสินค้าได้ยังไง
หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทอง
สองร้อยเหรียญทอง
ห้าร้อยเหรียญทอง
ข้าจ่ายหนึ่งพันเหรียญทอง
ขนาดนี้
อุ้ยชื่อเหยียน ร่ำรวยเงินทอง สตรีนั้นนี่ถ้าเป็นมาก่อนอาจจะไม่มีค่านะ แต่ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรตอนนี้ฝ่าบาทให้กองทัพเฉียนวีอยู่ในเมืองหลวงการค้าไม่อาจดำเนินการนี่เรียกว่าของหายากล้วนล้ำค่าหนึ่งพันเหรียญทองคุ้มค่าแล้ว
หนึ่งพันเหรียญทองสูงเกินไปพอที่จะซื้อสาวใช้ร้อยคนเลยนะ
ใช่ไม่คุ้มเลย
อิจฉาใช่ไหมล่ะน้องฮะ นี่ก็คือพลังของเงินทอง แหมดูหน้าเกรงนี่สิเอวนี่ร่างกายนี่โอ้โห
ไอ้เจ้าเดรัจฉานนี่
มามามา มาดื่มสักจอก ดื่มสักจอกสิ
ใส่หัวไป
เฮ้ยทำอะไร
ไอ้สารเลวไอ้ ไอ้ อะไรของมันเนี่ย มาลุกขึ้นต่อไปถ้ามีใครบังคับให้เจ้าดื่มเหล้าเจ้าก็ทุบเขาแบบนี้เข้าใจไหม ไม่เป็นไรเจ้าวางใจเถอะข้าเป็นนางเอกโลกภายนอกข้าตัดสินใจไม่ได้แต่ในละครข้าเป็นลูกพี่
ไปน้องเอกเดี๋ยวนี้
ให้ตายสิเอาจริงเหรอยิ่งทิวแยกกันหนี ตามเข้ามา
ขอยุงคาเทเนี่ย
เร็ว
หยุดนะ อย่าหนีนะ
มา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 
ตามไป นั้น
ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
หยุดนะ หลบไป อย่าหนีนะ อย่า ท่านแม่ทัพ
เขาไม่ได้มาฆ่าคนแต่เหมือนมาทดสอบอาวุธ แจ้งเหล่าพี่น้องถอย
โอ้ตายแล้วเอาละเอาละเอาละ วางใจเถอะตามไม่ทันแล้ว ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ พวกเราสองคนน่ะถูกคนเขียนบททำให้ลำบากเหมือนกันเป็นคนที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน ไม่เป็นไรแล้วนะ เฮ้ย นี่ จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ไปไปไปเออเออเออคืน เงินหนึ่งพันเหรียญทองนั่นมาเอาชีวิตเจ้าหมา
ช่างใจกล้าซะจริงๆเลยกล้ามาทำร้ายคนที่ฉันจริงด้วย
ลงมือ
สตรีตระกูลซ่ง
ข้าพ่อค้าร่ำรวย
แล้วสตรีตระกูลซ่งล่ะ
ท่านจัดการ
ได้สิตอนนี้เจ้ามาเกี่ยงกับข้าแล้วไม่เช่นนั้นเจ้าไปจัดการทุกคนให้หมดเพราะพวกเขาจะได้ไม่ต้องสร้างปัญหาให้
ได้
นี่ลูกพี่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้ฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะ
ฆ่านางซะ
ไป